เอาละกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยครับผมวันนี้อยู่กับเกม GTA San Andreas นะครับผมนะโอเค โอเคครับผมซึ่งคลิปนี้ก็มีสิ่งที่ต้องอธิบายแล้วก็ พูดคุยกันเยอะแยะมากมายนะครับสำหรับในคลิปนี้นะโอเคก็เรื่องแรกเลยก็ขออภัยจริงๆนะครับนะสำหรับทุกคนเลยนะที่รอตัวเกมนี้นะเอาจริงคือผมก็พยายามสุดแล้วแหละนะคือมันจริงๆมันไม่ได้ยากนะจริงๆมันไม่ได้ควรใช้เวลานานขนาดนี้สำหรับการ ลงตัวเกมหรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหมแต่ว่าคือผมผิดพลาดค่อนข้างบ่อยนะครับนะไม่รู้ผมเป็นอะไรเหมือนกันนะ ช่วงนี้ผิดพลาดบ่อยมากเลยนะทุกเรื่องเลยเนาะก็ขออภัยตรงนี้ด้วยที่มันล่าช้านะครับนะจริงๆมันไม่ควรล่าช้าขนาดนี้นะ ผมคือไอ้ผิดพลาดที่ผมบอกเนี่ยก็คือมันผิดพลาดตรงที่ว่าสมมติผมลง mod ใช่ไหม ผมทำตัวเกมผมก็จะลง mod รถเยอะๆสมมติลงรถปุ๊บลงปืนโอเคผมลง mod ลงรถลงปืนไม่มีปัญหาแล้วก็ลงไงลงคีโอลงตรงนู้นอย่างนี้ไม่มีปัญหาลงผีไม่มีปัญหาแล้ว ปุ๊บผมก็จะมาลงบ้านใช่ไหมสมมติผมจะมาลงบ้านปุ๊บแล้วว่า ผมกำลังลงมาอยู่เนี่ยปุ๊บมันก็แบบยังไงอะคือมันอยู่ดีมันก็ค้างแล้วมันก็เกิดปัญหาหลุดนะครับนะแล้วพอหลุดเนี่ยเราก็ต้องไปลบ mod ใช่ไหมแล้วพอเราไปลบปุ๊บอะมันก็จะไปแบบว่ากระทบกระเทือน mod คือผมไม่รู้ทุกคนจะเข้าใจหรือเปล่านะแต่ว่านั่นแหละผมเกิดปัญหาประมาณนั้นนะครับนะอันนี้ผมก็อาจจะอธิบาย สิ่งที่ผมเจอนะก็ขอให้ทุกคนเข้าใจแล้วกันนะครับว่านั่นแหละก็ขอโทษด้วยที่มันล่าช้านะครับนะไม่ได้เจตนาให้มันล่าช้าเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับนะแล้วก็ โอเคผมเรามาเข้าสู่การแจก mod เลยนะครับก็ขออธิบายแล้วก็ชี้แจงเลยนะว่า mod นี้ผม ตัวเกมเนี่ยผมไม่มั่นใจว่าทุกคนจะเล่นได้หรือเปล่านะคือทุกคนเนี่ยก็หมายถึงทุกคนในช่องที่จะมาโหลดนะผมไม่รู้ว่ามันจะหลุดหรือว่ามันจะเล่นได้หรือว่าจะเกิดปัญหาหรือเปล่านะทุกบางคนอาจจะเล่นได้หรือบางคนอาจจะเล่นไม่ได้ครับตรงนี้ก็ขออภัยด้วยจริงๆนะ ไม่อันนี้คือผมไม่รู้จริงๆว่ามันจะเล่นได้ทุกคนหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องขออภัยว่าผมก็ไม่สามารถตามแก้ปัญหาทุกคนได้เนาะ สำหรับใครที่เล่นได้ก็ดีไปนะสำหรับใครที่เล่นไม่ได้ก็ช่วยไม่ได้นะครับนะแต่ถ้าเกิดเจอปัญหาที่ผมแก้ได้ผมก็จะมาช่วยแก้ให้นะครับนะก็ไม่ได้แบบว่าทอดทิ้งอะไรขนาดนั้นนะ โอเค มาเริ่มกันเลยนะครับอันนี้ก็อาจจะไม่ได้เยอะ mod อาจจะไม่ได้เยอะเหมือนที่ผมโม้มานะครับนะจริงๆผมก็ไม่ได้โม้เยอะหรอกแต่ว่า mod ไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะมันก็มีรถก็เยอะนะครับปืนก็โอเคปืนมันก็เยอะอยู่ส่วน mod ผี ซึ่งมีคนขอ mod ผีมาเยอะนะครับซึ่ง mod ผีในตัวเกมที่ผมเล่นอยู่นั้นนี้น่าจะมีประมาณ14นะครับ14ถึง15ตัวนะครับก็ไปล่าให้หมดก่อนละกันนะครับส่วน ตัวอื่นๆเดี๋ยวผมจะมาลงให้เรื่อยๆนะมันจะเป็น mod แยกนะครับที่จะลงมานะครับนะจะไม่ได้เป็นตัวเกมนะเพราะผมจะเลิกทำตัวเกมแล้วเลิกทำตัวเกมมาแจกเพราะว่า มันค่อนข้างยุ่งยากนะเอาจริงคือแบบว่าซับซ้อนมากผมผิดพลาดบ่อยมากผมปวดหัวเอาจริงผมเครียดมากเลยนะเนี่ย โอเคประมาณนี้นะครับ นั่นแหละมีประมาณผีประมาณ14ตัวแล้วก็ mod ปืนหรือ mod รถก็เดี๋ยวมาแจกนะครับส่วนนี้ก็เป็นตัวเกมเป็น save ที่ตังน้อยแต่ว่าภารกิจครบนะครับแล้วก็บ้านมีอยู่ครบนะครับนี่ประมาณนี้เนาะ โอเค ซึ่งตอนนี้ก็จะเป็นตัวเกม 2.0 นะครับ แล้วผมก็บอกเลยนะว่าผมไม่รู้นะว่าทุกคนที่จะโหลดตัวเกมผมไปใช้อะมันจะทะลุหรือเปล่า ซึ่งถ้าเกิดทุกคนเล่น GTA บ่อย หรือว่าเล่นเล่นแบบว่าเป็นชีวิตจิตใจก็คงจะเข้าประสบปัญหานี้ทุกคนเลยนะว่าตัวเกม 2.0 เนี่ยมัน ทะลุใช่ไหม ใช่ มันทะลุนะครับถ้าแบบว่ายังไงอะลง mod บ้านลง mod แบบว่า object เพิ่มมันจะชอบทะลุนะครับนั่นแหละ ผมก็ไม่รู้นะว่าทุกคนจะเล่นทะลุหรือเปล่า แต่ของผมไม่ ตอนนี้มันไม่ทะลุนะครับนะ ถ้าเกิดใครทะลุก็บอกนะ เดี๋ยวผมจะ คือผมมีวิธีแก้วิธีหนึ่งอยู่ แต่ถ้าเกิด ถ้าเกิดทุกคนไม่ทะลุผมก็จะไม่มาสอนนะ แต่ถ้าเกิดมีคนทะลุเยอะนะครับ เล่นแบบว่า เอ้ย โหลดตัวเกมผมไปแล้ว เอ้ยทำไมตึกทะลุ บ้านทะลุ อย่างนู้นอย่างนี้ เดินตกแบบอันนี้บอกผมได้นะ ผมมีวิธีแก้อยู่นะครับนะ ซึ่งมันไม่ร้อยนะ แต่ว่าก็เป็นวิธีแก้ที่ ผมใช้อยู่นะ ตอนนี้ผมก็กำลังใช้วิธีนี้อยู่ถึงผมมายืนอยู่ตรงตึกนี้ได้ ไม่งั้นผมก็คงตกไปแล้วนะครับนะ โอเค เข้าเรื่อง นะครับอยากให้ทุกคนดูคลิปให้จบนะครับ ไม่ใช่บอกว่ากดกับกดเข้าคลิปปุ๊บโหลด mod มาเล่นปุ๊บไม่ได้มาพิมพ์บอกอะไรเงี้ยว่าเฮ้ยโหลดเล่นไม่ได้อะไรประมาณนี้อย่ามาพิมพ์ว่ากันนะครับนะก็กดเข้ามาดูคลิปก่อนนะครับสัก2 3 4 5 นาทีก็ได้ โอเคไปละตอนนี้ก็เราก็อยู่ที่ตึกใจกลางนี่นะครับนะนี่ไม่ใช่ใจกลางมันคือข้างบนเมืองลอสเอ้ยไม่ใช่เมืองซานเฟียโรนะครับนะก็เป็นตึกที่ทุกคนน่าจะคุ้นหูและคุ้นตากันดีนะครับ นี่ประมาณนี้นะอันนี้ก็เป็นตึกชิวๆตึกแบบห้องพักเล็กๆน้อยๆนี่ก็จะมีห้องนอนนะมีสองห้องน้ำนะหนึ่งห้องนอนนะครับแล้วก็มีห้องนั่งเล่น ชิวๆบอกเลยของจริง นี่ประมาณนี้โอเค save ได้อะไรได้นะ <laughs> นี่ห้องสองห้องน้ำที่ผมบอกมาเราลงมาดีกว่า นี่ปึ๊บโอเค เราจะพาไปรีวิวจริงบ้านไม่ได้เยอะนะครับนะผมไม่กล้าลงเยอะนะเพราะว่าเดี๋ยวมันแบบว่าเกิดปัญหาจะได้ไหมจริงๆผมกะจะลงไอ้ตัวเกมที่ผมเคยทำตอนแรกที่มันอันนั้นที่มันแบบว่าเจ๊งอ่ะคือบ้านเยอะกว่านี้นะคือบ้านเยอะ แบบที่ save เยอะมากเลยแบบ safe house คือโอ้โหตัวทั่ว map เลยคือแบบ อันนี้พูดจริงไม่ได้โม้แต่ว่ามันคือมันเล่นไม่ได้นะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ นั่นแหละมันเกิดปัญหาประสบปัญหานู่นนี่นั่น ก็เลยได้แค่ไม่กี่บ้านนะผมจะพาไปดูนะว่ามีบ้านกี่หลังนะครับก็มีไม่เยอะนะแต่ก็ใช้ได้สวยอยู่ซึ่งบ้านหลังแรกก็คือหลังนี้ส่วนหลังที่สองก็จะเป็นหลังที่ทุกคนคุ้นเคยและคุ้นชินกันดีนะครับนะ โอเคแป๊บนึงแป๊บนึงนี่หลังนี้ ผมจะพา fast travel ไปเลยนี่ซึ่งเห็นคนที่เล่นตัวเกม 2.0 เขาหลุดนะครับเอ้ยไม่ใช่เขาทะลุนะสำหรับไอ้บ้านเนี้ยคือเขาทะลุนะผมก็เข้าใจแหละว่าผมก็เคยทะลุนะแต่ว่าตอนนี้คือผม ไม่ทะลุแล้วเนาะเห็นไหมนี่ก็เดินลงมานะปกตินี่เดินลงบันไดจะทะลุเลยใช่ไหมนี่ถ้าเกิดใครทะลุมันจะทะลุแหละแต่ของผมไม่ทะลุแล้วนะครับนะลองโหลดไปเล่นดูนะครับตัวเกมผมนะ โอเคผมสำหรับบ้านนี้ก็เคยรีวิวไปแล้วนะครับรีวิวไปหลายรอบแล้วนะครับโอเคก็ขอไม่รีวิวอะไรมากเนาะก็เป็นบ้านพักตากอากาศที่วิวดีมากๆแล้วสำหรับผมผมเป็นบ้านโปรดผมหนึ่งหลังเลยนะครับโอเคประมาณนี้นะจริงๆมีบ้านแค่3หลังนะครับในตัวเกมนี้เนาะก็ต้องขออภัยทุกคนไว้จริงๆนะครับถ้าเกิดใครแบบว่าอยากได้เยอะจริงๆก็ลองลงดูก็ได้นะเผื่อแบบว่ามันจะฟุกติดหรือว่าอาจจะลงคือมันไม่ใช่ใช้คำนั้นไม่ได้คือ ลงไปอาจจะแบบว่าเล่นได้ก็ได้อาจจะไม่หลุดก็ได้นะจริงๆผมลงมันลงเยอะได้มันลงเยอะกว่านี้ก็ได้แต่ว่าผมกลัวหลุดไม่ใช่ได้หรอกเข้าใจนะ นี่ประมาณนี้นะครับ โอเคแน่ ชุดผมก็เป็นชุดเดิมนะครับนะใครอยากไปลงชุดตามคนนู้นคนนี้ก็ลงได้นะแต่ จริงขอแนะนำเลยนะครับแต่ว่าอย่าไปเหมือนคนอื่นมากก็แล้วกันนะไม่ใช่เลย แล้วแต่ โอเคอันนี้คือหลังที่2นะครับเราจะไปดูหลังสุดท้ายกันนะครับจริงก็ไม่สวยมากหรอกแต่สำหรับผมก็สวย โอเค นี่อยู่ตรงนี้นะครับนะ ฟึบ วาร์ปมาแล้วโอเคอยู่ไหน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 แล้วขออนุญาตปรับเวลาเป็นตอนเช้าก่อนมีพักหนึ่งผมวุ่นอยู่กับปัญหาเรื่องการลง mod ปรับเวลาแล้วแม่งหลุดอ่ะทุกคนโคตรโคตรโคตรเครียดอ่ะคือเครียดจัดเลยอ่ะ ไม่รู้เป็นไร เพิ่งมาแก้ได้ไม่กี่วันนี้นะ โอเค นี่บ้านหลังนี้นะครับบอกเลยโคตรสวยเดี๋ยวผมจะพาไปดูหน้าบ้านไม่รู้จะหลุดหรือเปล่าแต่ไม่หลุดหรอก เดี๋ยวพูดอย่างนั้นสิอย่าพูดให้ตัวเองกลัวนะครับนะ อุ๊ยจับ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 นี่หน้าบ้านหน้าบ้านนะพอไปดูหน้าบ้าน เอ้ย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  กลัวหลุดใช่ไหม โอเคนี่เป็นไงเย้ที่หน้าบ้านคือสวยมากนะครับนะเป็นกระจกนี่ก็มีทางเข้าบ้าน นี่มีรถไง Audi R8 นะครับนะนี่แล้วก็มีรถอันนี้เป็นรถ Bullet นะผมน่าจะอันนี้ก็เป็นรถ Mustang นะครับนะบอกเลยว่าสมบูรณ์แบบ นี่บอกเลยนี่เก็บรายละเอียดนะถ้าแม้แต่ข้างในรถก็แบบว่าเก็บนะ mod รถทุกคันแทบทุกคันของผมที่ผมลงนะ มันบอกว่าเก็บรายละเอียด เกือบทุกคันเลยคันนี้ก็เก็บอันนี้เป็น Audi R8 นะครับ ปีอะไรผมก็จำไม่ได้ละโอเคลองเข้าบ้านนะบ้านอันนี้เป็นบ้าน เป็นไงนี่หรูแน่นอนนะครับนะนี่มีเอฟเฟกต์ไฟด้วยนะจริงๆมันมีเอฟเฟกต์แบบพวกระเบิดพวกอะไรนี่ด้วยนะตัวเกมนี้เนาะลงไว้แล้วนะครับ นี่ตรงนี้ก็เป็นโต๊ะนะครับนั่งโอ้ยติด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  เอ้ย นี่ประมาณนี้เนาะ มีรูปปั้นด้วย นี่ข้างนอกก็จะมีสระน้ำนะครับบ้านหลังนี้เนาะจริงๆผมไม่เคยลงเลยนะบ้านตัวนี้นะครับนะนี่ก็เป็นห้องนอนนะครับอันนี้เป็นห้องออกกำลังกายนะครับสำหรับบ้านนี้เนาะนี่ก็เป็นห้องนอนนี่สามารถ save ได้นะอันนี้ save ได้จริงๆนะครับปึ๊บ นี่ปึ๊บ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 โอเค save ได้ปกติเหมือนเดิมเลยนะครับ โอเค ประมาณนี้สำหรับบ้านนี้เดี๋ยวผมจะลองไปรีวิวรถดูนะอันนี้จะพยายามไม่รีวิวบ้านมากนะเพราะเดี๋ยวมันเกิดปัญหา เดี๋ยวเสีย self <laughs> โอเค ถ้าคนดูถึงจบหรือดูคลิปมาถึงนี่ก็คงจะรู้นะครับนะ แต่ส่วนใหญ่คนดูคลิปผมไม่น่าหรอกเอาจริงนะผมก็ประมาทได้อะไร คือปกติคนเขาจะดูคลิปผมก็แค่โหลดลงโหลดมงโหลด mod ใช่ไหมล่ะเขาไม่ดูคลิปจบหรอกอันนี้คือรู้นะใครมันจะไม่รู้ คนเจ้าของช่องมันต้องรู้เดี๋ยวว่าตัวเอง คนดูตัวเองดูอะไร ดูถึงไหน นี่เราจะมารีวิวรถนะครับ เป็นรถที่ผมตัวเกมมีรถมีเยอะมากนะอันนี้พูดจริงเลยรถมีเยอะมาก โอเคผมอย่างแรกเลยก็เป็นคันนี้นะ A Plus นี่อุ้ยลืมปรับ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  อุ้ยอุ้ยคลาสสิกคลาสสิกโอเค โอเค เอามาขับรถเล่นกันนะครับนะว่าเป็นยังไงเนาะ ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยนะครับนะ ไม่รู้เสียง กุกกักกุกกักมันจะดังไหม โอเคแวนนี่คันนี้เป็นรถยี่ห้ออะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าเป็นรถคันลูกรัก ลูกรักไม่มากนะแต่เป็นลูกรักตัวโปรดที่เคยขับ ผมเคยเล่นคันนี้มาเมื่อก่อนนะถ้าเกิดคนดูคลิปผมเก่าจริงหรือจำได้ก็น่าจะจำอุ้ยชีดโอ้โห เวรตะไลเอ้ย โอ้ลูกรักกูพังเลย ไม่เป็นไร เฮ้ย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  ไม่เป็นไร เราต้องไป test รถที่ตรงนี้ โอเคป้าผมเราไป test รถดีกว่า ขออนุญาตไป test รถนะครับ ฟึบ โอเคโหลดเรียบร้อย โอเคคันแรกก็คันเมื่อกี้นะผมจะลองขับให้ดูอีกทีนะ เป็นยังไงเนาะนี่คันนี้เปลี่ยนสีได้แล้วนะ ตามปกติเลย นี่ นี่มี mod กระโดดรถได้นะครับนะส่วนคีโอถ้าใครมองว่าน้อยไปก็ไปลงเพิ่มได้นะครับนะ ไม่มีปัญหาแล้วคีโอผมว่าไม่น่าจะมีปัญหาเนาะเรื่อง lag อะ แต่ก็อาจจะมีก็ได้นะตรวจสอบให้ดีก่อน นะครับนี่ อันนี้ก็เป็นไม่มันไม่ได้แรงมากนะแต่สำหรับผมผมชอบเพราะมันสวยนะครับนะ โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาลองสำรวจข้างในรถดูนะครับเออคลิปนี้จะรีวิวตัวเกมแบบละเอียดเลยนะครับ ขอเสกกล้องก่อนเอาปืนเอาไว้ค่อยรีวิว นี่อันนี้กล้องผมก็ลง mod ด้วยนะ สวยนิดนึง แต่ว่า มาเรามารีวิวรถก่อนดีกว่า โอเคผมเราจะมาลองส่องข้างในดูเป็นยังไงเนาะ นี่รถก็ประมาณนี้มีเข็มมงเข็มไมล์ก็ชัดเจนแจ่มแจ้ง นี่ระบบก็นี่นะครับนะ พวกเครื่องในรถประมาณนี้เนาะ เย้คันนี้เรามีระบบนี้ด้วยว่ะ เมนูเย้คุยโทรศัพท์ได้ด้วยโอ้โห ฟังเพลงอะไรมันปกติอยู่แล้วมีแอร์โอเค ประมาณนี้นะสำหรับรถคันนี้มาคันที่สองนะครับนะคันที่สองเอ้ากดผิดกดผิด คันที่สองเป็นคันไหนผมก็จำไม่ได้ละ นี่มีรถหลายคันเลยนะครับนี่ ปึ๊บ ปึ๊บนี่ นี่มีคันนี้ <laughs> ไม่รู้คือรถอะไรนี่รถนี้บอกเลยว่าโคตรนำเสนอคันไหนวะ คันไหนวะ อันตรงนี้แน่เลย แป๊บนึงขอหาก่อนนี่ก็มีรถนี้ด้วยนะแต่ว่าผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่มันเป็นรถก้างไงไม่รู้อะ นี่คันนี้นะครับนะมันเหมือนเป็นรถแบบว่ายังไงอะ นี่มันดูแบบว่ารถ BM แหละแต่ว่ามันดูเก่าๆนิดนึงนะครับนะคือสำหรับผมนี่ผมโคตรชอบเลยนะ นี่แม่ นรถแบบว่ายังไงเดี๋ยวรถ Ghost Rider ปะไม่ใช่อะมันคือรถคนเหล็กภาค Judgment Day ปะไม่รู้เลย คันนี้ก็ชอบนะจริงๆ ชอบมากเลยนะครับนะ โอเคเรามาคันที่สองนะครับนะ ผมคงรีวิวไม่หมดหรอกนะแต่ว่าพอจะพอรีวิวนะครับนะเท่าที่ไหวนี่ก็คือบอดี้เอ้ยไม่บอดี้สแลมโอ้ยสัตว์ คือรถ Lamborghini คันโปรดของผมเองนะครับนะถ้าเกิดมันก็คงคุ้นหูคุ้นตาสำหรับทุกคนนะครับนี่ ที่ผมชอบเพราะว่ามันมีแสงเงาวาววับเรืองแสงได้มันสีเงินๆนะครับนะ นี่แถมเป็นรถคันที่โคตรจะแรงนะครับนะ บอกเลยใครดูช่องผมบ่อยก็ผมจะใช้คันนี้บ่อยมากนะครับนะในการไปล่าผีรีวิว mod ต่างๆนานานะคันนี้ออกบ่อยมากในช่อง โอ้โห drift เท่จัด นี่ มีเอฟเฟกต์ยางด้วย มันติดมากับเอฟเฟกต์พวกระเบิดนะครับนะที่มันเป็นรอย drift เนี่ย ถ้าเกิดไม่ลงจะไม่มีนะอันนี้บอกไว้ก่อน โอเคคันนี้ก็ไม่รีวิวมากแล้วกันนะครับนะนี่ข้างในก็ทุกคนก็น่าจะเคยเห็นแล้วนะว่ามันสุดยอดอยู่แล้วนะนี่พวกพวงมาลัยอะไรเงี้ยมัน perfect อยู่แล้วคันนี้ลูกรักผม มาคันต่อไปนะครับนะน่าจะเป็นคัน Camper นี่เป็นไงรถเปิดประทุนด้วยมีทั้งเปิดประทุนแล้วก็ไม่เปิดประทุนนี่รีวิวเปิดประทุนดีกว่าอันนี้เป็นรถ Audi R8 นะครับนี่เปิดประทุนได้ด้วยนะ นี่เดี๋ยวเรามาส่องข้างในดูนะว่ารถมันจะ perfect สักแค่เอ้ยผมขออนุญาตปรับเวลาเป็นตอนเช้าโอเค ประมาณนี้นะนี่เป็น Audi หัวไมค์ก็ชัดเกียร์อะไรอย่างนี้ โอเค ปกตินะครับนะมีปุ่มสตาร์ทด้วยไม่ใช่กุญแจ แต่ก็ใช้อยู่ดีแหละนี่ประมาณนี้คันนี้แรงอยู่แล้วนะครับนะ Camper ไม่ใช่มันไม่ได้อ่านว่า Camper มันชื่อรถไม่อ่านแล้วกัน คือรถมันยี่ห้อ Audi นะ แค่นั้นแหละ เป็นไงรถเปิดประทุนโอ้โห ดู MIB ของผมเป็นไงเย็ดเค โอ้ MIB ไปขับรถกากามันก็ไม่ใช่นะครับนะนี่รถเปิดประทุนเนี่ย นี่ เบรกอีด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 ี นี่แรงแล้วนะคันนี้แต่อาจจะไม่แรงเท่า Lamborghini ลูกรักผมนะแต่ว่ามันก็ใช้ได้นะเอาจริงขับไปล่าผีมันก็ไม่ได้ช้านะเอาจริง ก็เร็วอะเอาง่ายๆนะ ก็สำหรับผมโอเคเลย มันไม่ โอเคคันต่อไปนะครับนะ อุ้ยกดผิดกดผิด set time เว้ย ขออภัยด้วย <laughs> เฟซมันบัง มีอะไรลืมรีวิวอะไรไหม อินโฟนัทใช่อินโฟนัทอินโฟนัท นี่มาสแตงนะครับนะเป็นฟอร์ดมาสแตงนะครับนะทุกคนคันนี้รู้สึกว่าจะชินหูแล้วก็ชินตากันนะครับนะเพราะว่า จริงผมก็ไม่ได้เล่นบ่อยหรอกนะแต่ว่าทุกคนน่าจะรู้จักดีนะมันเป็นรถที่มันดังอยู่แล้วนะใครๆก็ขับกันนะครับ นี่ผมเองก็ขับเหมือนกัน แหม อุ้ย อ๋อ นี่รถมาแต่งนะใครอยากได้ก็นี่มีในตัวเกมนี้นะ โอเคเราดูเครื่องในของมาแต่งของผมนะครับนะอุ้ยเชี่ยกดผิด นี่มาแตงเป็นยังไงไหนดูหน่อยสิ นี่พวงมาลัยประมาณนี้เข็มไมล์ก็ชัดเจนนะครับนะ นี่เก็บรายละเอียดโคตรบอกเลยไหนไหนดูหน่อยซิมีอะไร ปกติ โอเคนี่มีเบาะลายอะไรเนี่ย อ่านไม่ออกยี่ห้อมันโอเคมาแตงก็ประมาณนี้เรามาดูคันสุดท้ายนะจริงๆไม่ใช่คันสุดท้ายนะมีเยอะแต่ว่าเป็นคันที่เด่นๆแล้วกันอันนี้คันสุดท้ายที่เด่นแล้วนะก็คือ R35 นะ GTR R35 เนาะ เดี๋ยวจะพามาดูมันคือคันไหนคือคันนี้นั่นเอง Super GT นะครับเปลี่ยนสีได้นะ ผมอยากได้สีขาวอะ โอเคสีขาวแล้วกัน นี่เป็นไงมีลงมีลายนะคันนี้คือแบบว่าโคตรจะสุดยอดดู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  ไหนไหนไหนนี่ R35 ทุกบางคนก็อาจจะไม่รู้จักนะครับมันก็คือรถ R35 นั่นแหละแค่นั้น ไม่มีอะไรมาก เท่โคตร R35 ผมเป็นไง นี่เฮ้ยอย่าเพิ่งขึ้นมากำลังรีวิวอยู่ อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอเคผมก็ประมาณนี้นะ อือฮึ อ๋อ นอน โอเคก็ประมาณนี้นะสำหรับมอดรถนะจริงๆมีเยอะกว่านี้นะแต่ผมก็คงเรียนรีวิวไม่หมดนะครับนะมีรถที่แบบว่า หยิบย่อยด้วยนะครับนะที่ทุกคนเห็นนะมีนี่มีรถพวก รถ Ghost Rider อะไรอย่างงี้ <laughs> มันคือรถ Ghost Rider เหรอ โอเคก็ประมาณนี้เดี๋ยวก็ลองกดให้ดูนะแต่อาจจะไม่ขับให้ดูนะ กดให้ดูเฉยๆนะครับ อะไรกันเนี่ย นี่มีคันนี้ด้วยนะครับแต่มันดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ โอเค ใช้ได้มีรถนี้ด้วย <laughs> รถอะไรวะเนี่ยรถแฮมเบอร์เกอร์นะครับนะ ผมไม่ได้ยินเสียงมันเลยอะ ไม่ค่อยแรงนะ มันก็รถขับขำๆนะครับ เย็ดขี้แฮมเบอร์เกอร์มาไงก่อน โอเคผมก็ประมาณนี้นะสำหรับ mod ลืม โอ้โห เวนจะปิดคลิปเลย เอาจะปิดคลิป อาวุธยุทโธปกรณ์นะอันนี้ก็เป็นอาวุธนะนี่อย่างแรกก็จะรีวิวก็คือลูกตุ่มมหาปลัยของผมเองนะครับนะอันที่สองก็คือ shovel นะ shovel ทองด้วยนะครับ ไม่ใช่ธรรมดาสีทองแล้วก็มีคาตานะนะครับ อันนี้เป็นดาบบอกเลยดาบโปรดของผมเองนะครับ นี่ไม่ใช่ดาบ Excalibur แต่ว่ามันก็เท่มากๆสำหรับผมนะ <laughs> เสียดายมันไม่มีดาบ Excalibur ให้ลงถ้ามันมีผมลงไปแล้ว ประมาณนี้เนาะ นี่นะส่วนระเบิดไม่มีอะไรมาก แล้วก็ปืน Desert Eagle ที่ผมลงไว้นะ มันน่าจะ bug นะครับแต่ทุกคนก็น่าจะขึ้น เพราะว่าผมลงไว้นะ ทุกคนลงไปแล้วมันก็ขึ้นแหละ ก็เป็นอันเดิมอันโปรดของผมนี่ อันนี้ก็เป็นลูกซองนะครับนะ นี่ เดี๋ยวผมจะลง mod ยิงรัวไว้ให้นะครับนะ ทุกคนโหลดไปก็น่าจะยิงรัวได้แหละ ลองเอาไปยิงดูแล้วกันนะ shotgun คันนี้ อันนี้ก็เป็น shotgun อันโปรดครับประมาณนี้ อันนี้ก็เป็น MP5 อันนี้ผมลงนะ แต่ว่ามันน่าจะ bug อยู่ อันนี้ก็ลง อันนี้กูก็ลง ไอ้เวรเนอะไอ้มันไม่ได้อะทุกคนขออภัยด้วยนะครับนะ อันนี้ bug อยู่แป๊บนึงนะขอรอมันโหลดก่อน โอเค ให้เวลามันหน่อยนะครับนะ โอเคเนี่ย ผมลงคือ mod ปืนมันประมาณนี้เลยนะ เอาจริง นี่มันแบบว่าประมาณนี้เลยนะครับนะ นี่โอเค ประมาณนี้นะครับ มันโหลดอยู่อะมัน bug นะครับนะ เดี๋ยวมันก็คงหายแหละ เดี๋ยวถ้าไม่หายเดี๋ยวผมแก้ให้แล้วกันนะ ถ้ามันไม่หายจริงนะครับนะ โอเคประมาณนี้นะเอ้ย mod ปืนรีวิวหมดยังไม่หมดดิ มีอะไรอีกอะ RPG missile จริงๆลงมาเยอะเลยแต่ว่ามันน่าจะหายอะ เดี๋ยวมันก็มานะ คือออกเกมเข้าใหม่เดี๋ยวมันก็หายนะครับนะ โอเคประมาณนี้นะสำหรับ RPG ตืดยังไม่หายอีกโอเคเดี๋ยวผมแก้ให้แล้วกันนะครับนะ ทุกคนโหลดไปก็น่าจะได้ดีแหละ น่าจะหายบั๊กหลายๆจุดนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากเพียงเท่านี้ละกันนะครับ ส่วน mod ผีก็มีให้ล่านะ ส่วนว่าถามว่า mod ผีอยู่ตรงไหนบ้าง มีจุดตรงไหนที่แบบว่ามีผีอยู่ เดี๋ยวทุกคนถ้าเกิดทุกคนโหลดตัวเกมผมไปเล่นเดี๋ยวมันก็มีขึ้นมาเองนะครับนะ เดี๋ยวผมก็นั่นแหละ เดี๋ยวก็เก็บไว้อะไร เดี๋ยวทำให้ทุกอย่างนะ ไม่ต้องกลัวหรอกว่ามันจะไม่มีบอกมีอยู่แล้วนะครับ โอเคสำหรับปัญหาที่เกริ่นไปต้นคลิปก็อยากให้ทุกคนดูคลิปนะครับ ให้ฟังให้จบนะ ที่ผมพูดไป อาจจะเป็นประโยชน์สำหรับใครได้นะครับ จะได้ไม่ต้องมาถามนะว่าทำไมมันเล่นไม่ได้อย่างนั้นอย่างนี้เนาะ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ขอฝากเพียงละกันนะครับ ส่วนผีผมไม่ไปล่าให้ดูนะ เพราะว่า อยากให้ทุกคนไปล่าเอาเองนะครับ บอกเลยว่ามีนะ มีจริงๆ บางตัวอาจจะไม่โผล่มา ก็ต้องไปให้ถูกเวลานะครับ คืออันนี้ขอ spoil ก่อนมันมีผีตัวหนึ่งที่แบบว่ามีพลังโหดมากๆนะครับนะ คือ ถ้าเกิดเป็นผีธรรมดาเนี่ยมันก็จะแบบว่าโจมตีเราใช่ไหมโจมตีต่อยเก่งอะไรเงี้ยก็ปกติ แต่ว่าผีตัวที่ผมลงมาเนี่ยมันมีอยู่ตัวหนึ่งนะ อันนี้ผมไม่บอกนะว่าเป็นตัวไหนไปดูเองนะครับนะ คือมันมีพลังที่สามารถแตะคือแค่มันแบบแตะเราทีนึงอ่ะมันจะดูดเราไปนะคือแบบว่ามันจะลักพาตัว แบบมันดูดเราให้หายไปแบบว่าในมิติอื่นได้นะครับนะทุกคนก็สงสัยอ้าวแล้วตัวเราจะหายไปไหนก็ต้องไปโหลดมาดูนะครับนะอันนี้ไม่ได้โม้อันนี้พูดจริงนะครับนะ ถ้าเกิดผมโม้เอาอะไรมาฟาดหัวผมก็ได้เลย <laughs> หยอกหยอกแต่ไม่ได้โม้จริงๆมันมีจริงนะคือแบบว่า มันอยู่ในน้ำนะอันนี้ spoil อะไรมันอยู่ในน้ำผีนะ คือแตะปุ๊บเราจะไปโผล่อีกที่หนึ่งเลยมันแบบว่าเหมือนดูดเราเข้าไปในมิติคู่ขนานนะเออ มิติซึ่งที่ไม่สามารถใช้ mod teleport ได้นะครับนะอันนี้พูดไปเลย ไงก็โชคดีกับการล่าท้าผีแล้วก็เล่นตัวเกม ก็ขอให้ทุกคนเล่นได้นะ คือไม่มั่นใจนะคนจะเล่นได้หรือเปล่า โอเคผม bye bye ไปละ